Our stage, please. Thank you.
เชิญเลยค่ะ ขอเชิญเอ่อ teacher ทุกท่านเลยนะคะ ขอเชิญ teacher ทุกท่านเลยนะคะ
And every teacher แล้วก็คุณครูทุกท่านค่ะ เชิญบริเวณด้านหน้าได้เลยค่ะกับการ
ขอเชิญคุณครูทุกท่านเลยค่ะ
ได้ถ่ายรูปแล้วเห็นหน้าทุกท่านเลยค่ะ
คุณครูทุกท่านเลยค่ะ
ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ทุกคนแต่งตัวเต็มมากๆ
วันนี้เรามีรางวัลพิเศษสำหรับคุณครูที่แต่งกาย
อ่า
โดดเด่นและปังค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ เชิญขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูทุกท่าน
ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูทุกท่านเลยค่ะคุณครูทุกสายชั้นเลยค่ะ มาร่วม
มาร่วมค่ะ
ถ่ายภาพ
เราจะมีการบันทึกภาพเก็บไว้ค่ะ แล้วเราจะได้เก็บบรรยากาศที่รื่นเริง very amusement event today นะคะ ให้เด็กๆได้เป็นที่ประทับใจว่าเรามีเทศกาลกิจกรรมที่บันเทิงเริงใจมากขนาดนี้ในโรงเรียนของเราผ่านไปสองปีวันนี้จัดเต็มแน่นอน
ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาจากสถานการณ์โควิดก็ไม่สามารถให้เราจัดกิจกรรมได้นะคะปีนี้พวกเราเลยจัดเต็มให้เป็นกิจกรรมที่แจกความสุขสำหรับนักเรียนทุกท่านเลย
ถูกต้องค่ะ น้องๆอนุบาล น้องๆอนุบาลลงมาด้านหน้านะคะ บริเวณด้านตรงถนนขออนุญาตแล้วกันน้องๆสามารถขออนุญาตให้คุณครูประจำชั้นเอ่อคุณครูประจำชั้นน้องๆอนุบาล สามารถมาลงบริเวณตรงถนนได้แต่ขอขอพื้นที่แหวกให้แซนต้าลงมาด้วยนะคะลูกค่ะบริเวณตรงหาพื้นที่ได้นะคะ ให้น้องลงมาได้ค่ะแต่ขออนุญาตขอความร่วมมือคุณครูกับน้องสายอนุบาลนะคะ ให้แหวกพื้นที่เราจะมีแซนต้ามานักเรียนในวันนี้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแซนต้าของเราจะเป็นอย่างไร ในใครเคยเห็นแซนต้าบ้างคะใครเคยเห็นยกมือ
อุ้ย จริงเหรอ
จริงเหรอตัวจริงหรือว่า
คุณครูเกิดมาสามสิบสี่ปียังไม่มั่นใจเลยว่าแซนต้าจริงแซนต้าปลอม
พี่อ้อยคะ ไหนคะ